สวัสดีค่ะ ในนามคณะกรรมการสภานักเรียน ดิฉันประธานนักเรียน เด็กหญิงสุพิศราแก้วคำ มีความภูมิใจขอนำเสนอ ละครสะท้อนวรรณคดี พระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทร ขอเชิญรับชมและรับฟังของแก๊งสี่ซ่าพาเพลินได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมโดม สี่สิบหก ถึงผมจะเป็นตลกนะฮะ แต่ผมก็ไม่เคยสอบตกเรื่องหัวใจนะจ๊ะ อ่าฮะ แล้ววันนี้นะฮะเราจะพาทุกทุกท่านนะฮะไปชมละครกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันละคดี เออไม่สิต้องเป็นวันนคดีฮะ ถ้าเป็นวันละคดีที่สงสัยจะแย่ เพราะเดือนหนึ่งมีตั้ง สามสิบ วันคงเป็น สามสิบ คดี แล้ววันนี้เรามาเสนอในท้องเรื่องพระอภัยมณีกันนะครับ ฮะแล้ววันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้เลยครับพบกับฉากแรกพระอภัยมณี เออประธานโทษนะ
ครับ
เมื่อกี้รำเหรอครับ
รำสิครับ
ผมนึกว่าเทศกาลผีตาโขน
แซวทั้งหมดเลย ตัวเราพระอภัยชะนอละนอนอละนอนอเออชะเออเอ้ยมีเมียเป็นยักษ์ชะชะชะเรากลัวยิ่งนักชะเออเอ้ยกลัวยักษ์จะกินชะ
นอนะนอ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 เอ้ย
มีลูกหนึ่งคนชะ
นอนะนอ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 เออชะเออเอ้ย
ชื่อสินสมุทร
ชะชะชะ
ตัวเท่าเข็มหมุดชะเออเอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนอะไรตัวเท่าเข็มหมุดฮะ
คือที่แรกเกิดมาตัวเท่าเข็มหมุด
อ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ตัวโตเท่าปันจันแล้ว
อ๋อ
โอ้จะขาดกูจะร้อง
เออ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ
มีลูกหนึ่งคน
มีลูกหนึ่งคนชะนอละนอละนอนอนอเออชะเออเอ้ยชื่อสินสมุทรชะชะชะตัวเท่าเข็มหมุดชะเออเอ้ยน่ารักเสียจริง
ชะนอละนอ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 เอ้ย
อยู่ในถ้ำนี้ชะนอละนอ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 เออชะเออเอ้ยมานานหลายปี
ชะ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 
เราอยากจะหนีชะเออเอ้ยก็หนีทุย ชะจนหน้าแฉะแล้วเนี่ย
ขอโทษนะกำลังมัน
ตัวเราเนี่ยพระอภัยแต่เนนไม่ให้อภัย
ทำไมฮะ
ไปขโมยไข่ตุ้มเนน อยู่กับนางยักษ์มาหลายปีมีลูกหนึ่งคนนางยักษ์ก็จับมาขังไว้วันนี้เราจะหนีนางยักษ์เอ๊ะลูกเราอยู่ไหนนะ สิงห์สมุทร สิงห์สมุทรลูกพ่อ อ
อ่า ทำเวลาหน้าตา อยากให้คือได้กี ทางมีวิตามี ไม่ตั้งอีกกระแพง พ่อ เลี้ยงหมดไหมอ่ะ
โหพ่อคิดถึงลูกอะเซนั่งก่อนนั่งก่อนลูกโอ้ย สิงห์สมุทรลูกเราลูกรู้จักคุณลุงเขาสิ แหมลูกน่ารัก
ถ้าทางลูกคุณจะเป็นเด็กก้าวร้าวแล้วเนี่ย
รู้ได้ไงว่าลูกผมก้าวร้าว
เอ้าก็ก้าวที่ไหนร้าวที่นั่น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูก
จับไปเหรอ
อย่าไปทำเขาลูก เด็กกำลังโตไงอืมเนี่ยลูกผม
โอ้โหน่ารักน่ารัก
เนื้อเต็มมือนี่จังเลย อะไรลูก
เก็บรถให้หนูหน่อย
หนูไปเก็บเองสิ
พ่อไปเก็บให้หนูอ่ะ
ก็หนูดันไปอ่ะ
พ่อต้องไปเก็บให้หนูอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเก็บให้
ขอบคุณค่ะ
ทำไมเลี้ยงลูกตามใจอย่างนี้นะฮะ
ลูกผมลูกคนเดียวว่ะอยู่ด้วยกันโอ้ยน่ารักนะลูกคนเดียว
พ่อรถไปอีกแล้ว
หนูก็ไปเก็บมาสิ
พ่อไปเก็บให้หนูอ่ะ
หนูไปเก็บมา เบาๆเอาลูกอ่ะนี่ แหม พูดนึกขึ้นได้ เราจะหนีผีเสื้อสมุทรเสื้อผ้าเสื้อผ่อนยังไม่ได้เก็บเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราฝากลูกเราแป๊บนึงเราจะไปเก็บเสื้อผ้า
อ๋อจะผลักลูก
อ่า
ไปนานๆก็ได้นะฮะ
แป๊บเดียวแหละ
อ๋อเออ
เดี๋ยวมา
เก็บรถให้หนูหน่อยอ่ะ
ไปเก็บเองสิ
ไม่เอาอ่ะให้น้าเก็บให้อ่ะ
เอาก็ไปเก็บเองดิ
ไม่เอาหนูไม่เอาอ่ะ หนูให้น้าเก็บให้อ่ะ น้าเก็บรถ
ไปเก็บ
น้าเก็บให้หนูอ่ะ น้าเก็บให้แล้ว
ไป
มาเฟีย
อ้าวสินสมุทรพร้อมหรือยังลูกพ่อเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันเร็วเออเป็นไงทิศ ลูกผมเลี้ยงยากไหม
อ๋อเลี้ยงง่ายมันเลยฮะไม่ดื้อไม่สนเลยฮะ
เนี่ยแหละลูกผมเนี่ย อะไร หนูก็
เก็บรถให้หนูหน่อยอ่ะ
หนูก็ไปเก็บสิ
พ่อเก็บรถให้อ่ะ
หนูก็ไปเก็บสิ
ให้พ่อเก็บให้หนูให้พ่อเก็บให้อ่ะ
เอ กลัวอะไรแล้วลูกไปอย่ากลัวเลยไปดีกว่าเรารีบไปเถอะเดี๋ยวแม่เจ้ามาเราหนีไม่ทันไปลูก ลุกลุกลุก ไป
พ่อ
อะไร
โอ้
ถ้าพ่ออุ้มลูกพ่อไม่หักสองท่อนเลยเหรอ
ไม่เอาหนูจะให้พ่ออุ้มอะ
เดินไปด้วยกัน
หนูจะให้พ่ออุ้มหนูจะให้พ่ออุ้ม
เฮ้ย ไปลุกลุกลุกไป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 เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อลืมไป แม่เจ้าเอาหินปิดปากถ้ำไว้พ่อเป็นมนุษย์ไม่สามารถยกหินออกได้
หนูเป็นลูกยักษ์หนูมีแรง
เออ
นะมาช่วยยกพ่อหน่อย
ช่วยอะไรอะ
เอาหนูจะทำอะไรล่ะลูก
จะเอาหัวพ่อทิ่มหิน
ว่าหินจะแตกหัวพ่อไปแหลกหมดเลยลูก อะไรเล่าไม่พ่อลืมไป หลังถ้ำมีทางออกไปแล้วไปออกหลังถ้ำกัน
พ่อ
อะไร
อุ้มอีก
นะ เดินไปด้วยกัน
พ่ออุ้มหนูอีกนี่
เดินไปด้วยกัน
ไม่เอาหนูอยากให้พ่ออุ้มอีกอ่ะ
เฮ้ย ข้าเหมือนจะกลัวอะไรเออเดี๋ยวเรามาตามลูกก่อน
อ่าฮะฉากต่อไปครับพบกับผีเสื้อสมุทรจ้า
ตัวฉันนี้คือผีเสื้อสมุทร คนที่รักที่สุดคือพระอภัยตั้งแต่มีความรักเข้ามาในหัวใจทุกอย่างก็เปลี่ยนไปโดยฉับไวโดยเฉพาะที่เน ตัวฉันเองมีนามว่า Butterfly Pencil
อะไรอะ Butterfly Pencil
ผีเสื้อดินสอ
เขามีแต่ผีเสื้อสมุทร
โอ้ถ้าผีเสื้อสมุทรก็ต้องเป็น Butterfly Notebook
ทำไมเสียงใหญ่จังอะ
เป็นผู้หญิงเสียงเบส
อ๋อโอ้แล้วไปไหนมาเนี่ย
ไปสยามพารากอน
อ๋อไปเที่ยว
ไปขโมยของ
โอ้
ล้อเล่น
อะ
ว่าก็ว่าเถอะฉันน่ะชอบมากเลยนะเครื่องชั่งน้ำหนักที่สยามพารากอน
อะ
มันพูดได้
อะพูดยังไงอะ
ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่ะ
ขึ้นปุ๊บหยอดเหรียญปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า คุณหนักสี่สิบห้ากิโลกรัม
โอ้โหไฮโซมากเลยพูดได้ด้วย
ฉันตัดสินใจขึ้นบ้าง
อ่าฮะ
ขึ้นปุ๊บหยอดเหรียญปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า ทำไมไม่ขึ้นทีละคนล่ะคะ
โอ้แล้วเครื่องไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฉันทุบทิ้งไปแล้ว
โอ้โห โหดร้ายอ่ะแล้วซื้ออะไรมามั่งเนี่ย
ซื้อมาหมดเลยเสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋าของกิน
โอ้โหเยอะแยะเลยซื้อมาให้ใครล่ะน่ะ
พี่อภัยกับสินสมุทร
อ๋อพี่อภัยกับสินส เขาจะรู้ไหมเนี่ย
อะ ป้องอีกทาง
เออลืมเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้ว
ว่าไงนะ
อ๋อผมกำลังบ่นอยู่ว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว ไม่ ฉันต้องไปตามเขากลับมา จะตามหาไม่ว่าเธออยู่ไหน จะตามไปให้ได้เธอคืนมา จะตามหาถึงแม้จะไกลสุดฟ้า จะไขว่คว้าเธอมาแนบกาย
โอ้และแล้วผีเสื้อสมุทรก็ออกไปตามหาพระอภัยมณี เรามาดูกันซิว่าเขาจะตามหาเจอหรือเปล่าฮะ
เร็วนี่ลูกเร็วเท้าเดี๋ยวหนีไม่ทันแล้ว ไปเร็วลูกเร็วเร็วแม่เจ้าจะมาแล้วลูกเร็วเจ้
ว้าพักผ่อนหมดเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอะไรแล้วลูก
อืม
เออเออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยลูกไปเถอะอยู่แม่เจ้ามา
พี่อภัย
ด้านไงแม่เจ้า
พ่อ ไปไหนดีอะพ่อ
ขึ้นบนเกาะลูกไปไปไปนี่นี่นี่
พี่อภัยสินสมุทร
เจ้ากลับไปเถอะอาเฮออาเฮออาเฮอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรฮะ
เสียงแอคโคครับ
อ่า
อยู่บนเกาะเสียงมันก้อง
อ๋อ
เจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกอาหอกอาหอกอาหอก
แต่ข้ารักพี่ พี่ต้องกลับไปกับข้าด้วยอาหุยอาหุยอาหุย
แม่ไม่ต้องห่วงแม่กลับไปเถอะแม่
เมื่อไหร่จะเคลียร์กันเสร็จสักทีอาฮีอาฮี
เฮ้ยมายุ่งอะไรกับของผมเล่า
อ่าก็ไม่รู้เหรอ
เฮ้ยนางยักษ์มาเราจะทำยังไงดี
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวผมอ่านในหนังสือมา
เออ
มันต้องเอาปี่เป่าให้ตาย
มีปีเป่าให้ตาย
มีปี่เปล่า
อยู่นี่
ฮะนี่มันคลุย
ภาคนี้เขาใช้คุย
อ๋อ เออเอาเป่าดิ
เดี๋ยวตาย
โอ้
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันต้นเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อน หอยพี่น้อง
อะไรเนี่ยคุณเขาเป่าให้ตายไม่ได้เป่าให้เต้น
ข้าเป่าไม่เป็น
โอ้มีปี่ไหมเนี่ย
ปีปี
เออ
อยู่นี่
อ่ะแล้วทำไมไม่เป่าอ่ะ
เป่าไม่เป็น
อ้าว
หนูเป่าเป็น
เออ
ลูกเป่าเป็น
ครับ
ปีนี้เป่าไงลูก
ปิดให้หมดทุกรู
ปิดทุกรู
ครับ
แล้วรูหนีเรือไว้ทำไม
เอาไว้แอบดู
เป่าให้แม่เจ้าตายเต้
แอบมาเถอะไอแอบซอรี่จักรจี้หัวใจ
สินสมุทรพี่อภัยยังไงข้าก็จะรักพี่เห็นเด้อ Will always love you. I will always love you. And I will always love you. And I
ขอจบความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พวกเราทีมงานสี่ซ่าพาเพลินขอขอบคุณครับ
ในนามคณะกรรมการสภานักเรียน ขอจบการแสดงละครเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ปีการศึกษาหน้า ขอบคุณค่ะ